ก่อนอื่นเราก็เก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่มานะจ๊ะเลือกลูกแก่จัดๆเราเก็บมาครึ่งกิโลนะคะ เราใช้ครึ่งกิโล เสร็จแล้วเราก็นำมาล้างน้ำให้สะอาดเลยนะคะ น้ำเวลาล้างใช้ปริมาณเยอะๆเพราะว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่เวลาแก่เสร็จแล้วจะมีเกสรอยู่ตรงปลายลูกติดสีดำๆนะคะ เราก็ ล้างซาวน้ำแรงๆแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็เทใส่ตะกร้า เพื่อที่ให้น้ำนะคะกับเศษผงออกไป เสร็จแล้วนะคะเราเขย่าน้ำให้สะเด็ดแบบนี้นะคะ ใส่กระมังไว้เหมือนเดิม นี่เตรียมขั้นตอนนี้ก่อนนะคะ ต่อไปเตรียมกระมังมาใส่น้ำไปกะว่าพอท่วมลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่ของเราเมื่อสักครู่นี้ ใส่เกลือลงไป2ช้อน ใส่ลงไปเลยค่ะ เกลือ2ช้อนเพราะเราต้องการความเข้มข้นของน้ำเกลือ หลังจากใส่ไปแล้วก็คนให้ละลาย
เสร็จแล้วนะคะมะม่วงหาวมะนาวโห่เราก็เอามาผ่า ผ่าก่อน เวลาผ่าเสร็จแล้วเวลาแคะเม็ดนะคะ เราใช้ด้ามช้อนแบบนี้นะคะ แคะเม็ด แคะเม็ดออกนะคะ ด้ามช้อนแคะเม็ดเสร็จแล้วเราก็ใส่กระมังน้ำเกลือ แคะเม็ดนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วใส่ในกระมังน้ำเกลือ แคะจนกว่าจะหมดครึ่งกิโลที่เราเตรียมไว้
ตอนนี้เราผ่าหมดแล้วนะคะ หลังจากผ่าหมดแล้วเราก็แช่น้ำเกลือเอาไว้ก่อน สาเหตุที่เราต้องแช่น้ำเกลือเอาไว้นะคะ เพราะเราต้องการให้ความขมของในเนื้อมะม่วงหาวมะนาวโห่มันออกมานะคะ ยางก็จะได้ออกไปด้วย เราแช่ไว้1ชั่วโมงนะคะ แช่ไว้1ชั่วโมงนะคะ แช่น้ำเกลือ หลังจากผ่านไปแล้ว1ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันนะจ๊ะว่าทำยังไงต่อ
ตอนนี้นะคะเราก็แช่ครบ1ชั่วโมงแล้ว หลังจากเราแช่ครบ1ชั่วโมงแล้วเราก็ตักออกจากน้ำเกลือนะจ๊ะตักออกจากน้ำเกลือได้เลย ล้างน้ำเปล่านะคะ ล้างน้ำเค็มออกนิดนึง ตักจากน้ำเกลือนะคะ มาใส่กระมังน้ำเปล่า หลังจากอย่างนี้เรียบร้อยแล้วเราก็ซาวน้ำนะคะซาวน้ำเปล่า เราก็ตักจากกระมังที่ล้างน้ำเปล่านะคะขึ้นมานะคะ ขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำเอาใส่กระมังไว้กระมังเปล่านะคะ อันนี้เราล้างน้ำเกลือด้วยน้ำเปล่าเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็เตรียมน้ำปูนใสมานะคะ น้ำปูนใสด้านบนจะใสแบบนี้นะคะ ด้านล่างจะเป็นตะกอนของปูนอยู่ข้างล่าง เราก็เทน้ำปูนใสใส่ลงไปนะคะ แช่น้ำปูนใส ค่อยๆเทนะคะ ค่อยๆเทน้ำปูนใสลงไป เทลงไปให้ท่วมนะคะ ให้ท่วมเม็ดมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราแคะเอาไว้นะคะ เทน้ำปูนใสลงไปแบบนี้ แช่ไว้อีก1ชั่วโมงนะคะ แช่น้ำปูนใสอีก1ชั่วโมง แช่ทิ้งไว้ด้วย1ชั่วโมง ครบ1ชั่วโมงแล้วเรามาดูกันต่อนะจ๊ะ อันนี้แช่ทิ้งไว้ก่อนนะคะ1ชั่วโมงน้ำปูนใส พอเราแช่น้ำปูนนะคะ แช่ไปครบ1ชั่วโมงแล้ว แล้วก็ตักมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราแช่น้ำปูนขึ้นนะคะ เอามาล้างน้ำ ล้างสัก2น้ำนะคะ ล้างสัก2น้ำ ตักขึ้นมาใส่น้ำเปล่า ล้าง2น้ำเพื่อที่จะให้ปูนมันออกนะคะ นะคะ นี่คือน้ำที่1ใช้กระชอนคนๆนะคะ น้ำที่1ต่อไปนะคะ เราก็ล้างน้ำปูนอีกรอบหนึ่ง ครั้งที่1ไปแล้ว ต่อไปนะคะ ล้างน้ำที่2นี่ล้างน้ำครั้งที่2นะคะ ล้างน้ำปูนออก โอเค ต่อไปนะคะ เตรียมกระมังมา เตรียมกระชอนนะคะ เตรียมกระชอนมา อันนี้หลังจากที่น้ำนี้น้ำที่2ของการล้างน้ำปูนใช่ไหมคะ เราก็ตักขึ้น ตักขึ้นเสร็จแล้วใส่กระชอนกรอง อันนี้เราจะกรองน้ำให้สะเด็ดเลยนะจ๊ะ ให้น้ำออกให้แห้ง กรองใส่กระชอนไว้ก่อน ให้แห้ง ทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีนะคะ ให้น้ำในมะม่วงหาวมะนาวโห่นี้สะเด็ดดีๆนะคะ ใส่กระชอนทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีเพื่อต้องการให้น้ำออกให้หมด หลังจากเรา ตักขึ้นจนสะเด็ดน้ำแบบนี้แล้ว ที่เราบอกว่าทิ้งไว้ประมาณสัก10นาทีใช่ไหมคะ พอสะเด็ดน้ำนะคะ น้ำด้านก้นที่เราไม่ใช้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำกระมังเปล่ามาให้แห้งนะคะ เอามะม่วงหาวมะนาวโห่ใส่ลงไป หลังจากใส่ลงไปอย่างนี้เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเตรียมน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายเราใช้ถ้วยครึ่งนะคะ น้ำตาลทรายถ้วยครึ่ง แต่ถ้าเป็นน้ำตาลทรายขาวอาจจะใช้2ถ้วย เพราะว่าน้ำตาลทรายขาวนั้นมันจะหวานน้อยกว่าน้ำตาลทรายแดง อันนี้เราใช้น้ำตาลทรายแดงเราก็เลยใช้แค่ถ้วยครึ่งนะคะ อันนี้อยู่ที่ประเภทน้ำตาล ถ้าน้ำตาลทรายขาวนะคะ2ถ้วยอย่าลืมนะจ๊ะ เสร็จแล้วใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปในนี้เลย เสร็จแล้วใช้ทัพพีคนนะคะ ใช้ทัพพีคนให้เข้ากัน ใช้ทัพพีคนให้น้ำตาลกับมะม่วงหาวมะนาวโห่นั้นเข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากัน หลังจากคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วนะคะหมักทิ้งไว้1ชั่วโมงนะคะหมักทิ้งไว้1ชั่วโมง หมักทิ้งไว้ก่อนนะคะ1ชั่วโมง
การเอาน้ำตาลมาคลุกแบบเข้มข้นแบบนี้เขาเรียกว่าน็อกผลไม้ด้วยน้ำตาลทำไมถึงต้องคลุกแบบเข้มข้นแบบนี้เราต้องการให้น้ำตาลทรายนั้นซึมเข้าไปในเนื้อของมะม่วงหาวมะนาวโห่เพราะฉะนั้นวิธีทำแบบนี้เขาเรียกว่าคลุกน้ำตาลเข้มข้นหรือว่าน็อกด้วยน้ำตาลนะคะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะเตรียมมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่ลูกสีแดงคือพูดง่ายๆก็คือมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่สุกนะคะเตรียมมาประมาณสัก 20-30 ลูกเสร็จแล้วเทน้ำใส่ลงไป เทน้ำใส่ลงไปนะคะพอท่วมลูกแบบนี้เสร็จแล้วเราก็บีบนะคะทำไมถึงต้องใช้ ใส่ถุงมือนะคะเพราะว่ามัน เม็ดมะม่วงหาวมะนาวโห่มันมียางใช่ไหมคะยางมันจะติดเล็บทำให้เล็บเรานั้นล้างไม่ค่อยออกนะคะเราก็เลยต้องใช้ถุงมือช่วยในวันนี้นะคะ อันนี้ลูกสุกนะคะบีบไม่ยากนะคะ บีบแล้วเราก็คั้นให้น้ำสีแดงนั้นออกเยอะๆเราต้องการความเข้มข้นของน้ำสีแดง เราก็คั้นนะคะคั้นแล้วก็บีบน้ำจนน้ำสีแดงเข้มแบบนี้เตรียมไว้คั้นเตรียมไว้เลย ต่อไปนะคะเราก็มาดูมะม่วงหาวมะนาวโห่ของเรานะคะที่เราคลุกน้ำตาลเคล้าน้ำตาลเอาไว้ที่เราบอกว่าให้ทิ้งไว้1ชั่วโมงนะคะลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะเราแช่ไว้แล้วแช่น้ำตาลหรือว่าหมักน้ำตาลไว้1ชั่วโมงนะคะหลังจากนั้นหลังจากครบ1ชั่วโมงเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เรา คั้นเมื่อสักครู่นี้มาเทใส่ลงไป มาเทใส่ลงไปเลยนะคะ ต้องการให้น้ำสีแดงๆไหลลงไป หลังจากนั้นเราก็ใช้ทัพพีนะคะทัพพีคน คนให้เข้ากันนะคะหลังจากที่เราเทลงไปอย่างนี้เสร็จแล้วนะคะหมักทิ้งไว้อีกครึ่งชั่วโมงนะคะหมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงทำไมถึงต้องหมักทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงเพราะเราต้องการให้สีแดงๆของน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่ใส่ลงไปนั้น ซึมเข้าไปในเนื้อของมะม่วงหาวมะนาวโห่ของเรามะม่วงหาวมะนาวโห่ของเราสีจะได้แดงสดใสนะคะนี่คือเทคนิคแช่ไว้ก่อนนะคะแช่ไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวพอครบครึ่งชั่วโมงเรามาดูกันจะทำยังไงต่อไปเดี๋ยวติดตามนะจ๊ะ ขั้นตอนต่อไปนะจ๊ะหลังจากที่เราแช่อันนี้ไว้ครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วนะคะเราก็ตักมะม่วงหาวมะนาวโห่ออกจากกระมังน้ำตาลนะคะออกจากกระมังน้ำตาลนะคะ ตักเอามาใส่ถาดหรือกระมังอื่นไว้นะคะตักออกมาเลย ตอนนี้เราก็เริ่มเป็นสีแดงแล้วนะคะ แช่ไว้ครึ่งชั่วโมงพอ พอตักออกมาเสร็จแล้วน้ำเชื่อมที่เหลือเอาไปตั้งไฟนะคะน้ำเชื่อมที่เหลือไปตั้งไฟเคี่ยว เราจะตั้งเคี่ยวจนน้ำเชื่อมนี้เริ่มข้นนะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งรอให้เดือดก่อน ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มเดือดนะจ๊ะเราเคี่ยวต่ออีกหน่อยนึงให้น้ำเชื่อมลักษณะออกข้นๆนะคะปล่อยให้เคี่ยวก่อน ตอนนี้ยังไม่ข้นนะคะเพิ่งจะเริ่มเดือด ต่อไปนะจ๊ะใส่เกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชานะคะเกลือ เพราะว่าถ้าหวานอย่างเดียวมันจะไม่อร่อยเราเพิ่มความเค็มของเกลือลงไปนิดนึง เราเคี่ยวนะคะเคี่ยวจนน้ำตาลเหนียวแบบนี้นะคะพอเหนียวแบบนี้แล้วใช้ได้นะคะเราก็เบาไฟนะคะเบาไฟ หลังจากที่เราเบาไฟเสร็จแล้วนะคะน้ำเชื่อมเราก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะยังไม่ข้นเกินไปนะคะแค่หนืดๆเสร็จแล้วเราก็นำมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราตักขึ้นไว้นะคะเทใส่ลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเคี่ยวต่อไปอีกประมาณ10 นาทีอันนี้เรายังไม่ได้ดับไฟนะคะเพียงแต่ว่าใช้ไฟอ่อนที่สุดเลยนะคะใช้ไฟอ่อนที่สุดนะคะเคี่ยวต่อไป เราต้องการให้น้ำเชื่อมเข้มข้นนั้นเข้าไปในเนื้อของมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ แต่เราไม่เอาเดือดจัดนะคะถ้าเดือดจัดปุ๊บมะม่วงหาวมะนาวโห่มันก็จะเละ อันนี้เข้มข้นแบบนี้นะคะค่อยๆคนไฟอ่อนๆนะคะคนไปประมาณสัก10 นาทีนะคะ ทิ้งไว้คนบ้างทิ้งบ้างนะคะ พอเราปล่อยให้อมน้ำเชื่อมอยู่อย่างนี้นะคะประมาณ15 นาที10 ถึง 15 นาทีหรือว่า20 นาทีนะคะนี่เราเอานานหน่อยนะคะ20 นาทีเสร็จแล้วเราก็ตักออก นะคะตักออกให้ออกจากน้ำเชื่อม นี้ของเราต้องการให้น้ำเชื่อมซึมเข้าไปในเนื้อเยอะๆนะคะเราแช่ในน้ำเชื่อมอุ่นๆนะคะ20 นาทีตักออก หลังจากตักออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แดงสีสวยน่ากินมาก ทิ้งให้น้ำเชื่อมสะเด็ดน้ำนะคะ ส่วนน้ำเชื่อมที่เหลือในกระทะเราไม่ทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อให้เหนียวเหนียวเสร็จแล้วเราจะเอามาราดอีกรอบนึงนะคะ นี่เราเคี่ยวนะคะ เคี่ยวจนข้นหนืดแบบนี้แล้วนะคะ ไฟต้องเบาๆนะคะ ถ้าไฟแรงมันจะไหม้ น้ำเชื่อมของเราที่ข้นหนืดเหนียวขนาดนี้ได้ขนาดนี้เราก็พอแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟนะคะ ปิดไฟได้เลย ตอนนี้เราปิดไฟแล้วนะคะ จะข้นเหนียวหนืดแบบนี้ หลังจากปิดไฟเรียบร้อยแล้วมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราตักขึ้นใส่กระชอนไว้แล้วเอาเทลงไปอีกรอบนึงนะคะ เทไปอีกรอบนึงคลุกเลย คราวนี้คลุกให้น้ำเชื่อม เข้ากันแบบนี้เลยนะจ๊ะคลุกเลย อันนี้น่าทานมากเลยนะคะ เหนียวข้นหนืด เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้เย็น ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็เก็บใส่กระปุกหรือใส่ภาชนะเอาไว้กินนะคะ คลุกแบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้นเงาสวยแล้วก็จะเหนียว เราก็ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ทิ้งไว้ให้เย็นเสร็จแล้วเราก็เก็บใส่ภาชนะแช่ตู้เย็นเอาไว้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า
วิธีนี้เป็นวิธีการน็อกผลไม้หรือว่าน็อกมะม่วงหาวมะนาวโห่ด้วยน้ำตาลทรายที่เข้มข้น เวลาแช่ก็ใช้เวลาน้อยนะคะ เวลาทำก็ใช้เวลาน้อยไม่ต้องแช่ค้างคืนค้างวัน เหมือนกับวิธีการเชื่อมแบบวิธีอื่นๆ วิธีนี้ทำง่ายแล้วก็ได้กินเร็วอร่อยรสชาติหวานกรอบนะคะ และที่สำคัญสีแดงสดใสด้วยเทคนิคการใช้น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่แบบสุกนะคะ ถ้าชอบวิธีการนำเสนอของเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ส่งต่อๆกันด้วยนะคะ และที่สำคัญกดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการติดตามให้กับเราด้วยจ้า